สุดของรง,องเย็ยกโยก,กำลังฮือหาเพราะลูกนี้งดงามดุดราชินี วันที่9มีนาคมนักสแสดงสาวซงฮเยยโยได้โพสภาพสองภาพผ่านบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอในภาพที่เผยแพร่ออกสู่สายตาแฟนคลับนั้นซงฮเยกโยอวดความออร่าที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอขณะถ่ายทําโฆษณาแบรนด์จากแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเธอแสแดงออกถึงความเก๋ไก๋แต่ไร้เดียงสาสเสน่ห์ของเธอถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเผยให้เห็นสเสน่ห์ที่เย้ายวนของเธอซงฮเยกโยได้รับความสนใจจากแฟนๆด้วยการเปิดเผยความสง่าง,งามและความเหมือนราชินีในชุด สีีดเรยยบง่าในขณะเดียวกันทรงฮเยกโยบริจาคเงิน100ล้านวอนให้กับสภากาชาติเกาหลีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอักขีภัยฉุกเฉินในคางวอนและฮยองสั่งบุ๊โดอีกด้วยหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ